โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมกิราดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นปืน FAMAS Luna นะครับ ตอนนี้เป็น เกมที่โคตร ping เน็ตผม ping จัดๆ delay จัดเลย ก็จะเป็นยังไงก็เป็นในเกมก่อนไปดูในเกมก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์ติดตามเป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับ ไปดูในเกมกันเลย let's go โอเคมาก็ลงมาละโอ้โหM60แล้วเน็ต ping จ้า พอดี เราเล่นฟาร์มาแล้วครับเกมนี้ ลงโคตรไกลแต่เนี้ย เพื่อนแยกลงจัด
ไปตรงนั้น
เจอเหรียญอะไร เจอแจดิ นี่แม็กเจ็ด แม็กเจ็ดเดี๋ยวนี้โคตรเบาเลยผมไม่ค่อยได้เล่นเลย เก็บของดีเลยจัดเลย เกม8ว่ะเอามาก่อนแล้วกัน คือ ขอแลกยา พากันแล้วกัน ดีเลยจัดเลยน่วงๆละเกมเนี้ย โอเคเรามาเปิดตู้นะ เจอหรือเปล่าเนี่ยฟาร์มาร์ อันนั้นไง นี่ไง ฟาร์มาร์ มันก็ยิงไม่ค่อยเป็นนะ เห็นใน TikTok เขาเล่นโคตรโหดกันเลย อย่ายิงเหมือนเขาเลย ยิงโคตรกากเลย ยิงไม่ค่อยคมอ่ะ ต้องฝึกเล่นเยอะๆนะ ว่า
ไปตรงนั้น
มีตัวเปล่าครับเพื่อนมีตัวเปล่าครับ ไม่ได้ยิงเลยใครเลยแหละ วิ่งมา เกมแล้วน่ะ เสียงว่ะ เพื่อน3คิวแล้ว ยังไม่ได้คิวเลยนะ เฮ้ยทางหน้ามีคนเฮ้ยมีตัว ดู ยิงโดน2เม็ด โคตรดี เฮ้ย ช้าเลยกัน มาดิ เฮ้ยมีแล้วเอ้า เจ็บอยู่นะ โอ้เพื่อนยิงได้นะ ยัด เฮ้ยโดน ดาวหนึ่ง ชาร์จเลยแล้วกันมาดิ เฮ้ยมีตัวโยดีเลยนะดูดิ โคตรดูเละเลย มาเฮ้ย ดาว มีคนเอ๋อมีคนเอ๋อเลย
Double kill.
หมดยังเนี่ย น็อกไปสองแล้วนะ มาดีจ้ามาดีจ้า ได้วันนะไม่ได้วัน ไม่มีป่ะครับ ไม่ยิงด้านล่างนะ เพื่อนน็อก เพื่อนไกลตัวไกลน็อก
ขอโทษ
เพื่อนโดนอ่ะ มันตามว่ะ มา ชาร์จช่วยเพื่อนนะ วิ มาดิมา เฮ้ยสองตัว มา โอ้โห อะไรวะ ตั้งให้ว่าอะไรเนี่ย เพื่อนชุบหน่อยเพื่อน ผมครับผมครับ
ขอบคุณนะ ไปตรงนั้น
พี่ไหน ชุบแล้วนะ เอ้า เกินไป โอ้เมื่อกี้พลาดอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย มาอยู่ไหน ไปนะ ฮะ โอ้ ถึกไปไหมพี่ พี่ก็ถึกเกิน มา มันดีเลยวะ อยู่ไหน เอาหาย เฮ้ย แปลก แปลกนะ ฮะ ตรงไหนวะ ยิงได้ไงอ่ะ ยิงฉันได้ไง อยู่ไหนอ่ะ ช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อย โดนตรงไหนอ่ะ
ขอบคุณนะ
น่าอยู่หลังหินเนาะเพราะว่า ออกไปนู่นละ โหยิง เจ็บเลย ผมเดียวผมยิงมันไม่ตาย หนีแล้วไปดีกว่าจ้าไปดีกว่า เป็นดาวเป็นดาวเป็นดาวได้ไงครับเนี่ย หือ อาร์ต เจ็บ เพื่อนเกินไป โอ้ ยิงไม่ต้องเยอะไม่ตาย เกินไปครับ เฮ้ยเพื่อนโดน ร้อย เฮ้ยแล้วหลอนอะไรเนี่ย เฮ้ยฮะ เฮ้ยเพื่อนโดน ตรงไหนอะ อยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ดาวหนึ่ง
Triple kill.
คนแรง แรงจัดจ้าแรงจัดจ้า เออเกินจัด ปิง เฮ้ยเพื่อนโดน เฮ้ย ซ่อมไวไปไหม เกิน ที่ไหนวะข้างบน เจ็บนะ เจ็บจัดเจ็บจัดเพื่อนเจ็บจัด เฮ้ย ได้มา3 คิว
ไปตรงนั้น
เฮ้ยตรงนั้นยิง จะดาวหนึ่ง
Quadra kill.
แรงอยู่นะแรงจัดเลย เฮ้ยตัวลงใหม่พี่หลังมา หลังมาครับพี่ โอ้โหทำมาโดนแมนแรกทำมาโดนนะ ทำไมตัวนึง โดน2 เม็ด โดนเจ็บไปนะ ดาวหนึ่ง
Dominating.
โอ้โหแรงจัด ที่ดีด ปิดดี พอแข็งซะด้วย วิ่งเอาแล้วกัน ไปแล้วน่ะ ดาวหนึ่ง เอา
Rampage.
หมดเฉย หมดเฉย เป็นไปปะ มีตัวลงนี่มันลงนี่เหรอ ตายไหม เอาดาว
Killing spree.
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาวงก่อนเอาวงก่อนฮะ เหลือ15ตัวเลยเหรอ เยอะเกิน นะครับอยู่นะครับ ตายหมดแล้ว
ไปตรงนั้น
ไม่เห็นนะ เพื่อนยิงใครอ่ะจะมีตัวลงเยอะ
Killing spree.
ตาย มันดีดหรือมันลงใหม่วะนะ ไอ้9 คิวแล้วว่ะ เอาจัด เฮ้ย ถอยเพื่อน เอาขวาดีกว่านะ เพื่อนชุบกันดีจัดเกมนี้ผมบอกเลย อยู่ไหนกันนะมันอยู่ไหนกันนะ เฮ้ยนี่ไง จะดาวหนึ่ง
Killing spree.
จะดาวเจ็บจัด ดาว
Killing spree.
ไอ้โคตรมาฟาร์มัส ไกลยิงเพื่อนเจ็บ
Killing spree.
ไม่ตายได้ไง โคตรเจ็บเลยเพื่อน ลองชาร์จว่ะ มาดิ
ไปตรงนั้น
เอ๊ะมีตัว2 เม็ด ชาร์จตัวนี้แล้วกัน เหมือนจะบอกกันอยู่ มาดิ โอ้โหนอน มา ไม่บอกนะโอ้โหไม่ได้คิว โอ้เพื่อน ไป เกบุย่ามานะ อัตเตอร์600 400แล้ว